ค่ะสวัสดีวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะ ปิดการขาย 1 รายการนะคะ เป็นแท็กเตอร์รุ่นนี้เลยนะคะ กับแท็กเตอร์รุ่นยันมา EF 49CT คันนี้นะคะ 49 แรงม้านะคะ คันนี้น้องมากับอุปกรณ์ชุดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานหลังใหม่ CMT นะคะ ผานหลังจากค่าย CMT นะคะ6ใบ24 นะคะ คันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากบ้านโค้งไผ่จังหวัดกำแพงเพชรมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดผ่านธกสนะคะ สนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับคันนี้สวยเดิมพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ดีหมดทุกอย่างนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะผานหลังใหม่นะคะ มาพร้อมกับท่อซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ สนใจนะคะ แวะมาดูแวะมาชมสินค้ากันได้เลยนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ ปักหมุดใน G เพชรได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากบ้านโค้งไผ่จังหวัดกำแพงเพชรมากๆนะคะ ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรานะคะ ลูกค้ามาสั่งจองไว้นะคะ พอเงินอนุมัติก็รีบจัดส่งให้ทันทีเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ